ง่ายๆเลยก็คืออยู่ไม่เป็น นั่นแหละก็คือเด็กอยู่ไม่เป็นค่ะก็ ที่ผ่านมาเหมือนแบบมันมีอะไรที่เหมือน กล่าวถึงเราตลอดเวลาโดยที่โอเคเขาอาจจะไม่ได้เอ่ยชื่อแต่ว่ามันก็มีคนที่ไลน์มาให้เราดูว่า อันนี้นะแคปมาให้ดูว่าเขากัดอย่างนี้อย่างนี้อย่างนี้ซึ่งมันผ่านมา3 ปีกว่าแล้วที่เราก็เตือนตลอดเวลาว่า ให้ไปจัดการนะ ดูแลเด็กด้วยจัดการด้วยณวันที่เรารู้เราก็ให้นัดคุยเลยว่าแบบอยู่ในฐานะอะไรอะไรเงี้ยเราไม่ว่าเรา คือแฟร์ๆอยู่แล้วอะ คือแรกๆเลยที่เจอเนี่ยที่เราเริ่มรู้สึกสงสัยว่าไม่ใช่พนักงานปกติแล้วก็คือเขาไม่สวัสดีเรา ไม่หวัดดีเราก็เลยถามพี่เป๊กว่าเนี่ยทำไมเด็กคนนี้ไม่สวัสดี เป็นเด็กฝึกงานไม่ใช่หรออะไรเงี้ยซึ่ง เราก็ถามอ่ะเป็นเด็กพี่ปะเนี่ย เป๊กก็บอกไม่ใช่บ้าอะไรเงี้ย แล้วด้วยความที่แบบ เราเป็นเซนส์แรงเราก็สืบไงสืบอยากรู้สรุปสุดท้ายพอรู้ปุ๊บ เราก็เลยบอกพี่เป๊กว่าให้นัดมาคุยเลยนัดมาเจอเลยมาแนะนำตัวทำความรู้จักเลยเพราะว่าเราโอเค มันถึงจุดที่แบบ มีได้เราไม่ว่าไม่มีความหึงหวงกันแล้วด้วยค่ะเหมือนแบบทุกวันนี้อยู่ด้วยความเข้าใจจริงๆอะไรอย่างเงี้ย คือจริงๆกับลียาเนี่ยเขารู้จักกันอยู่แล้วนะตอนที่เขาทำงานนะคะด้วยความที่เขาอาจจะวัยรุ่นนะเนาะมันก็เลยคุยกันถูกคอแล้วก็เหมือนมีความสนิทสนมกันพอสมควรแต่ณวันหนึ่งที่ลียารู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้ไม่ชอบแม่เขาลียาก็ถอยห่าง แล้ว ที่ผ่านมาเนี่ยก็คือเหมือนมีการ direct message มาหาลียาบ่อยก็ไม่ได้บ่อยมากแต่นานๆทีซึ่งลียาก็ให้เราดูตลอด ลียาเขาก็ฉลาดอ่ะเขาก็ตอบแบบ nice ด้วยอะไรเงี้ยแต่เขาก็จะมาบอกเราตลอดเวลาแต่อันล่าสุดเนี่ยมันเหมือนแบบลียาก็มาถามว่าทำไมเขาต้องส่งข้อความหาลียาแบบนี้อะไรเงี้ยค่ะเราก็รู้สึกว่าแบบ มันไม่ใช่ละมันคือเขา ไม่โอเคกับเราโพสต์ว่าเราแต่ในขณะเดียวกันไปส่งหาลูกแสดงความห่วงใยกับพ่อของเด็ก เราก็ไม่รู้อนาคตเนี่ยเขาจะทำอะไรมากกว่านี้ไหมอะไรเงี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าลียาไม่น่าจะมาต้องเกี่ยวข้องรับรู้อะไรประเภทนี้ค่ะ ไม่ค่ะก็เคยคุยไปครั้งแรกว่าแบบ
เขาว่ายังไงบ้าง
ครั้งแรกเหรอ
ใช่
ก็เราก็ถามอุ๊ยไม่อยากมีครอบครัวเหรอแบบ เนาะแบบไม่อยากแต่งงานมีครอบครัวเขาก็บอกว่าเขาชอบผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เลี้ยงดูเขาได้ เราก็เลยโอเคไม่เป็นไรก็ถ้าอย่างนั้นก็ดูแลกันดีๆ เราไม่อยากเป็นคนโง่อะประเด็นคือแบบไม่ว่าใครก็ตามที่จะเข้ามาอยู่ในลักษณะเนี้ย คือ มาคุยกันก่อนได้ เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยเราไม่รู้ว่าเขาเป็นคนยังไงด้วยความที่โอเคในเมื่อเขาเข้ามาแล้วเนี่ยคุยกันแล้วเราก็คิดว่าโอเคมันก็คงจะไม่ได้มีปัญหาอะไรเพราะเราเองเราก็ไม่ยุ่งเหมือนแบบ คือใครจะดูแลในส่วนไหนก็แล้วแต่ไม่เป็นไรเพราะเราความหึงหวงมันหมดไปแล้วอะค่ะ ไม่ได้เตือนเด็กค่ะเราเตือนคนของเราว่าให้ไปจัดการนะพี่เป๊กก็คงจัดการเรื่อยๆแต่ว่าเหมือนแบบพี่เป๊กเขาเป็นคนขี้สงสารน่ะมันเหมือนแบบพอเรื่องมันเงียบไปเราก็ไม่ได้ไปโวยวายอะไรต่อ มันก็ กลับมาลูปเดิมอ่ะเอาอีกแล้วโพสอีกแล้วว่าเราอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ย มันถึงจุดที่แบบ ในเมื่อเราเลือกที่จะอยู่กับ ผู้ชายคนนี้แล้วเขาก็เป็นคนเจ้าชู้อะเนาะแล้วเขาก็ดูแลเราดีดูแลลูกดี เราก็ต้องเลือกแล้วว่าเราจะเลิกไปเลย เราไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ไหมซึ่งเราไม่อยากทำเราไม่อยากให้เขาไปแต่งงานใหม่มีผู้หญิงใหม่ที่มาเป็นแม่เลี้ยงของลูก เราก็ไม่อยากแต่งงานใหม่ที่จะมีสามีใหม่ที่เป็นพ่อเลี้ยงของลูกเพราะฉะนั้นอยู่ยังไงให้เรา happy ที่สุด สรุปว่าณวันหนึ่งที่เราทำใจได้มันกลายเป็นสบายตัวมากแบบ ถ้าคนที่จะมาอยู่ณจุดนี้คนเด็กๆอ่ะที่เขาจะมาดูแลพี่เป๊กอ่ะถ้าเขา nice และจริงใจดีกับเราดีกับลูกเรายินดีต้อนรับค่ะ ก็น้ำตาตกในเมื่อ10 ปีที่แล้ว
อ่า
แต่พอผ่านมาตอนนี้เรา happy ค่ะ
อะไรอย่างเงี้ย
เลือกเมียผิดเหรอคะกลัวอ้วน
แล้วก็มี กลัวอ้วนอะไรอย่างเงี้ย
ก็ขำเอาจริงๆนะคือคนส่งมาให้เราอ่านแล้วเราก็รู้สึกแบบสงสารเขาเหมือนกันนะคือแบบด้วยความเด็กเขาอาจจะเหมือนแบบไม่รู้จะจัดการกับ เหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นยังไงอ่ะจะคิดน้อยอาจจะรนอาจจะลืมแบบจนลืมเปลี่ยน account อย่างเงี้ยมัน พูดถึงก็สงสารเขานะแต่คือด้วยความที่เขาเด็กอ่ะแล้วเราก็รู้สึกว่า โอเคเราถึงจุดที่เราต้องจัดการนะแต่ว่าเราก็ไม่ได้ใจไม้ไส้ระกำที่จะต้องโอ้โหเอาให้ถึงที่สุดอะไรอย่างเงี้ยคือณวันนั้นน่ะมันที่เราโพสต์ไปแบบนั้นน่ะเพราะด้วยความที่คนของเราจัดการไม่ได้ แล้วเราก็คุยแล้วว่าสรุป เลิกหรือไม่เลิกที่ผ่านมาเนี่ย บอกว่าเลิกหลายครั้งที่เขาทำเราไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็ลืมโมโหแป๊บนึงก็ลืมแต่ณตอนนี้มันถึงลูกแล้วเพราะฉะนั้นเราจะไม่ยอมถ้าเกิดว่า ไม่มีอะไรยืนยันว่าเลิกกับผู้หญิงคนนี้ เราก็จะจัดการวิธีของเรานะซึ่งเราไม่ได้รับคำตอบณวันนั้นจนถึงตอนนี้ยังไม่ได้คุยกับพี่เป๊กเรื่องนี้เลยพี่เป๊กไม่พูดถึงเลยเราก็ไม่พูดถึงเลย
ปกติ
เขาบอกว่าเขาจะเลิกแต่เราอะถามว่าแล้วอะไรเป็นสิ่งยืนยันว่าจะเลิกเพราะว่าที่ผ่านมาพี่ก็พูดตลอดว่าพี่จะเลิกตอนที่เขาด่าเราแต่ณตอนนี้เราไม่ยอมแล้วนะเพราะว่ามาถึงลูกเราไม่รู้ว่าอนาคตอะเขาสามารถที่จะทำอะไรได้อีกบ้างอาจจะส่งอะไรมาหาลียาที่แบบเราไม่ต้องการให้ลูกเรามารับรู้เรื่องนี้คือเด็กเพิ่งจะ11อย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นในเมื่อพี่เป๊กไม่จัดการไม่มีอะไรยืนยันเราก็ต้องทำวิธีของเรา เลียชิลมากค่ะเลียเป็นเด็กชิลมากด้วยความที่ พอมันเป็นอย่างเงี้ยเราก็จะ เวลาเขามีคำถามเราก็จะบอกว่าเลียพ่อเลียเนี่ยเขาฮอตมากนะเขาหล่อมากผู้หญิงชอบเยอะอะไรเงี้ย เลียเขาก็จะบอกว่า เขารัก daddy จริงหรือเปล่าหรือเขารักเงิน daddy นี่คือเลียพูด คือใช่ค่ะเพราะว่าเขา11อะเนาะเขาก็เริ่มแบบเข้าโซเชียลเขาก็ไปเห็นคลิปเก่าๆเขาก็แบบโหสมัยก่อนมันมี daddy นี่ดังมากเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยเล่าให้เขาฟังว่าแบบสมัยก่อนเราเคยมีปัญหากันเรามาเมียเอาเลียหนีไปอเมริกานะแล้วก็เหมือนแบบ daddy หล่อไงผู้หญิงชอบเยอะมามีก็เลยรำคาญอะไรอย่างเงี้ย เขาก็เหมือนแบบเขาก็ชิลอะ ใช่ค่ะใช่ คือโอเคเขาถ้าเกิดว่าเขารู้ตัวเขาผิดแล้วเขาก็ ไม่มายุ่งเกี่ยวกับเราในฐานะที่เป็นอะไรกับพ่อเนี่ยอนาคตเขาอาจจะ กลับมาเป็นพนักงานหรืออะไรเราคิดว่าเราแฟร์พอนะแต่แค่แบบขออย่าให้มาในฐานะเดิม บอกพี่เป๊กอยู่ว่าถ้าเกิดว่าผู้หญิงคนนี้ ยังอยู่ ก็ให้บอกมาต้องให้บอกเราบอกลูกแล้วเราเนี่ยก็จะทำใจยอมรับแล้วเราจะเป็นคนประกาศเอง ว่า say goodbye นะ ค่ะก็คือเราก็จะไม่ ก็ทำนองนั้น แต่ถ้าความตามความรู้สึกอะแค่เชื่อว่าพี่เป๊กเขามีความรับผิดชอบพอเขาน่าจะเลือกลูกแล้วก็เลือกครอบครัวด้วยความที่ผ่านมาเนี่ยเขาก็ไม่เคยให้ความสำคัญกับคนอื่นมากกว่าครอบครัวนะคะ ไม่พูดค่ะก็เหมือนแบบเขาก็บอกว่าเขาเลิกแล้วเขาเลิกแล้ว เด็กอะเนาะเขาก็อาจจะคิดน้อยอะเหมือนแบบอาจจะไม่ได้มีใครที่มาคอยชี้นำเขาว่าวิธีที่ถูกควรจะทำยังไง ถ้าเกิดว่าเขารับผิดแล้วก็รับปากว่าจะไม่ทำอีกอะไรอย่างเงี้ยเราก็ให้อภัยเขาได้นะคะ
พี่ธัญญาในส่วนของฟ้องคือมันฟ้องได้จริงๆใช่ไหมหลายคนสงสัยในแง่ข้อกฎหมายว่ามันสามารถฟ้องได้จริงๆไหม
ฟ้องได้ค่ะอย่างเรื่องของลียาเนี่ยคนก็อาจจะมองว่าข้อความมันไม่ได้รุนแรงไม่ได้อะไรแต่ถ้ามองที่เจตนาเนี่ยมันก็ในฐานะของคนเป็นแม่เราสามารถมอง ไปถึงอนาคตได้ว่าโอเคณตอนนี้ มันยังขนาดนี้เลยการที่คุณเป็นผู้หญิงที่อยู่ในฐานะอะไร เรารู้ดีแล้วคุณมาแสดงความห่วงใยพ่อผ่านลูกมันไม่สมควรและไม่เหมาะสมที่ผ่านมาเขามีการแบบ direct มาหาลียาเราก็เห็นตลอด แต่ลียาเขาก็ตอบดีแล้วเราก็เห็นว่ามันไม่ได้มีส่วนสำคัญอะไรไม่ได้น่ากลัวไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ได้บอกพี่เป๊กแล้วเราก็ไม่ได้บอกลูกว่าห้ามคุย แต่ณวันที่เป็นข้อความที่แสดงความห่วงใยพ่อ อันเนี้ย ไม่โอเคละ เราก็เลยบอกลียาว่าบล็อกไปเถอะ ไม่ได้ ก็ประมาณนั้นนะเขาก็เหมือนแบบ คือก็ยังมีความเกรงใจอะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็ เหมือนแบบไม่ได้เอาใครมาเหนือเราอะ ไม่ได้โอนให้ธัญญาให้ลียาจริงๆเราไม่ได้ขอนะคะไม่ได้ขอไม่ได้อะไรเลยแต่ว่าพี่เป๊กเขาจัดการเขาเองเขาบอกว่าคือ
ให้ลีโอนให้ลีย่าหมดแล้วเดียว
การใช้ชีวิตของเขาเขาก็ไม่รู้ว่าเขาจะอยู่อีกนานเท่าไหร่อ่ะเขาก็อยากทำทุกอย่างให้มันเรียบร้อยจะได้ไม่ต้องมีห่วงทุกวันนี้รอลียาโตค่ะจะเกาะลียาค่ะ จริงๆเราอ่ะไม่ได้อยากที่จะแบบโอ้โหมาเป็นข่าวด้านแบบเฉาแบบนี้นะคือด้วยความที่เราเคยผ่านเรื่องราวแบบนี้มาแล้วแล้วก็ ไม่อยากให้มันเกิดขึ้นอีกอ่ะ ก็ยังคิดอยู่ว่าแก่จะตายอยู่แล้วแล้วก็แบบมาต้องมามีข่าวแบบนี้อะไรเงี้ยแต่ว่ามันก็รู้สึกว่ามันก็ถึงจุดที่พอมันไม่ไหวมันก็คือไม่ไหวอะค่ะทนมานาน3 ปีกว่าเนี่ยมันมีเรื่องราวแบบนี้ตลอดเวลา กับคนนี้คนเดียวนะคือตัวแท้กับพี่เป๊กเนี่ยแทบจะไม่ทะเลาะกันเลยอะที่ผ่านมาคือแบบ คือคุยเรื่องงานการคุยเรื่องลูกคุยเรื่องแบบธุรกิจอะไรอย่างเงี้ยโดยที่เรื่องชู้สาวในการ หึงหวงไม่มีเลย เพิ่งจะมามีเรื่องคนนี้ค่ะที่แบบไม่ใช่เรื่องหึงหวงด้วยแต่เรื่องที่เขามายุ่งกับเรา ก็จริงๆก็ยังแบบ ก็ยังมีอนาคตอีกไกลเนาะอายุ20กว่าๆเองอะ่ะก็อยากให้ลองคิด ก่อนจะทำอะไรคิดดีๆลองเลือกทางเดินชีวิตที่มันถูกต้องแล้วก็ อะไรที่ ไม่ดีไม่ควรก็อย่าทำอ่ะหรือถ้าจะเลือกเดิน จะเป็นแบบลักษณะเนี้ยก็อย่าไปยุ่งกับบ้านใหญ่อย่าไปยุ่งกับ ลูกเขาหรือว่า คนที่มาก่อนเพราะว่าแค่นี้มันใจดีแล้วอะ เกิดไปเจอคนที่แบบโอ้โห เนาะที่เขามีข่าวฆ่ากันอะไรอย่างเงี้ยมันเยอะแยะในสังคมอะค่ะเพราะฉะนั้นอยากให้ดูไว้อะเราคือใจดีแล้วนะนี่คือใจดีมากนะคือพร้อมให้อภัย